ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์วิภารัตน์นะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัว ETL กับตัว Big Data นะคะ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำความรู้จักกับความหมายของตัว ETL นะคะ ว่าคืออะไร แล้วก็ทำไมเราถึงต้องทำกับตัว Big Data นะคะ ตัว Big Data ตรงนี้มีความสำคัญยังไงกับ ชีวิตประจำวันของเราในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลนะคะ ค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็คือ เมื่อเรียนจบในส่วนของ การทำ ETL กับ Big Data แล้วสิ่งที่ควรจะทราบนะคะ ก็คือสามารถที่จะอธิบายนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการทาง Data Science ได้นะคะ แล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนของการทำ ETL ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดประสงค์ที่ต้องการอยากจะให้ได้จากการเรียนในส่วนของรายวิชานี้ก็คือ บอกความแตกต่างระหว่างการทำ ETL นะคะ แล้วก็ แบบเดิมนะคะ ว่า ETL แบบเดิมแตกต่างจาก ETL ของการทำกับตัว Big Data ยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ Big Data นะคะ Big Data ในที่นี้นะคะ ก็คือ จำนวนข้อมูลที่มีมากมายเลยนะคะ ซึ่งขนาดของข้อมูลที่เราจะเรียกว่า Big Data ได้ก็คืออยู่ในระดับที่เป็นเทราไบต์นะคะ ก็คือต้องมีขนาดอย่างน้อยนะคะ ที่ในระดับเทราไบต์นะคะ แล้วก็ตัว Big Data นี้จะมีเป็นข้อมูลที่มีแบบลักษณะที่เป็นโครงสร้างก็ได้นะคะ หรือว่าลักษณะที่ไม่มีโครงสร้างก็ได้ ตัวอย่างเช่นอะไรคะ ตัวอย่างเช่น ข้อความนะคะ ที่เป็นเทครูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอ ข้อความเหล่านี้อาจจะเป็นข้อความลักษณะที่ไม่มีโครงสร้างนะคะ หรือว่าข้อความลักษณะที่มีโครงสร้างก็อย่างเช่น ที่เป็นข้อมูลในฐานข้อมูลในระบบบริษัทต่างๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งปกติแล้ว การทำข้อมูลเกี่ยวกับ Big Data ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ กว่าจะได้ซึ่งข้อมูลมา แล้วกว่าจะได้ซึ่งคำตอบที่เราต้องการที่เราตั้งคำถามว่าเราต้องการอะไรจากข้อมูลมหาศาลตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงใช้กระบวนการทาง Data Science นะคะ มาช่วยในการหาคำตอบนะคะ จากข้อมูลขนาดใหญ่ตรงนี้ก็คือข้อมูลของตัว Big Data นะคะ เข้าสู่กระบวนการของ Data Science นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะพูดถึงกระบวนการของ Data Science นะคะ ว่ากระบวนการของ Data Science นั้นมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน แล้วเราสามารถที่จะหาคำตอบจากคำถามที่มีอยู่ในใจของเรา ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับข้อมูลของเรานี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มในส่วนของการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการ Data Science กระบวนการทาง Data Science ได้ดังต่อไปนี้นะคะ กระบวนการทาง Data Science นะคะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 กระบวนการด้วยกันนะคะ โดยอ้างอิงจาก 2 ท่านนี้นะคะ ก็คือ Britians นะคะ แล้วก็ Hans Spider นะคะ ผู้ให้นิยามกระบวนการทาง Data Science ไว้ทั้งหมดก็คือ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆ เราควรจะมีคำถามที่น่าสนใจว่าเราจะทำ ขบวนการ Data Science ขบวนการทาง Data Science ทั้งหมดตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ เราต้องมีการตั้งคำถามที่น่าสนใจก่อนนะคะว่าคำตอบที่เราต้องการ ควรจะเป็นยังไงจากคำถามของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการแรก อันดับหนึ่ง ตั้งคำถามก่อนนะคะ ว่าเราต้องการที่จะ รู้อะไรเกี่ยวกับกระบวนการทาง Data Science ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็เป็นลักษณะของการ จัดเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะของการสำรวจข้อมูลนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็จะ เมื่อมีข้อมูลแล้วเราก็จะมีการสร้างแบบจำลองเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นขั้นตอนของการแสดงผลข้อมูลนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์ ตรงนี้ควรจะแสดงผลออกมาในรูปแบบของเป็น Visualize นะคะ ก็คือลักษณะที่เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะ เข้าใจง่าย มองภาพแล้วก็เข้าใจโดยที่เราอาจจะไม่ต้องรู้กระบวนการอะไรมากมายนะคะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบ แต่เมื่อมาอ่านข้อมูล ที่เรา analyze แล้วก็โชว์เป็น visualize ออกมาตรงนี้ก็คือจะสามารถเข้าใจได้นะคะ มาดูรายละเอียดทีละขั้นตอนของกระบวนการทาง Data Science นะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เกี่ยวกับการตั้งคำถามที่น่าสนใจนะคะ การตั้งคำถามที่น่าสนใจนะคะ ตรงนี้ก็คือคำถามอาจจะไม่ต้องเป็นคำถามที่ซับซ้อน หรือว่ามีความยากนะคะ อาจจะเป็นคำถามง่ายๆ แต่ว่าตอบโจทย์ขององค์กรหรือว่าของตัวเราได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ หลักๆแล้วก็คือเป้าหมาย ที่เราต้องการคืออะไรนะคะ แล้วก็จะทำอะไรจากข้อมูลที่มีอยู่นะคะ หรือต้องการที่จะคาดการณ์หรือประเมินผลในเรื่องใดบ้างเป็นต้นจากข้อมูลของเรานะคะ ถัดจากการตั้งคำถามที่น่าสนใจแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะก็จะเริ่มในส่วนของการที่จะเก็บข้อมูลนะคะ เป็นขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนของการเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งขั้นตอนของการเก็บข้อมูลหรือว่าตัว get the data นะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูล ข้อมูลตรงนี้ก็รวมถึงข้อมูลที่เป็นโครงสร้าง แล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นโครงสร้างด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราทราบปัญหาแล้วรู้ว่าต้องการที่จะตอบปัญหานั้นยังไงนะคะ เราจะต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เราจะนำไปใช้นะคะ ในส่วนของที่ใช้กับตัวโมเดลของเรานะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ละ ขั้นตอนที่ 3 นี้จะเกี่ยวกับการสำรวจข้อมูลหรือว่า explore the data นะคะ ซึ่งการสำรวจข้อมูลตรงนี้เราต้องแน่ใจก่อนว่าข้อมูลที่เราได้มาเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมนะคะ อาจจะสำรวจโดยการพลอตดูความสัมพันธ์ของข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ เพื่อยืนยันว่าได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้จะถูกนำไปใช้ในตัวโมเดลของเรานะคะ ซึ่งก็จะต้อง match กับตัวโมเดลนะคะ ข้อมูลที่เราเก็บมานะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนของโมเดลนะคะ ลักษณะของโมเดลก็คือจริงๆแล้วตรงนี้ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทางเป็นลักษณะของทักษะของนัก Data Science ด้วยนะคะ ที่จะออกแบบโมเดลตรงนี้นะคะ ปกติแล้วโมเดลจะเกิดขึ้นพร้อมกับปัญหาที่เราตั้งขึ้นมานะคะ ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรแล้วโมเดลที่เราอยากจะเลือกใช้เพื่อจะวิเคราะห์ข้อมูลนั้นคือโมเดลอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะลักษณะก็คือตัวโมเดลจะเป็นตัว analyze ละจะเป็นตัววิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะประมวลผลแล้วก็โชว์ออกมาในรูปแบบ visualize ให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวโมเดลตรงนี้นะคะก็จะรวมถึงวิธีการทดลองต่างๆนะคะ ที่ทางนัก Data Science จะทำการออกแบบนะคะ ก็อย่างเช่นตัววิธีการต่างๆ เช่นตัว Machine Learning นะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาในส่วนของคำถามที่เราตั้งไว้แต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ตัวอย่างเช่น Decision Tree นะคะ Association Rule เป็นต้นนะคะ พอเราผ่านกระบวนการนำข้อมูลเข้าสู่โมเดลแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกการ analyze หรือว่าการวิเคราะห์ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการขั้นตอนสุดท้ายละจะเป็นในลักษณะของการสื่อสารแล้วก็การแสดงผลลัพธ์ ซึ่งการแสดงผลลัพธ์ตรงนี้ ควรจะแสดงออกมาในรูปแบบที่สามารถที่จะเข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางกราฟ ทางรูปภาพ หรือว่าสัญลักษณ์ตัวอักษรต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นกระบวนการสุดท้ายของการได้มาซึ่งผลลัพธ์ของกระบวนการทาง Data Science ทั้งหมดที่ 5 ขั้นตอนนะคะ ตรงนี้ก็เบื้องต้นก็คือเล่าถึงกระบวนการทาง Data Science นะคะ ที่มีทั้งหมดด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ 5 ขั้นตอนที่มีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของการตั้งคำถามนะคะ การเก็บข้อมูลนะคะ การสำรวจข้อมูลนะคะ แล้วก็การสร้างแบบจำลองเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นลักษณะของการสื่อสารแล้วก็การแสดงผลลัพธ์นะคะตรงนี้เราก็จะจบในส่วนของกระบวนการทาง Data Science เบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปเกี่ยวกับการทำ ETL นะคะ